อืม
มิซิมมันต้องแรงกว่าอยู่แล้วสิ
แต่ช่วงล่างแม่ง
เฮ้ย
แน่นกว่าช่วงล่างมันแน่นนะเว้ยมาด้า
มาด้ามันเป็นช่วงล่างที่แน่นที่สุดแล้ว
อืม แต่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งมันถึงแล้วฝั่งนู้นอะ
บ่นไม่โดดเองอ่ะทีหลังก็แยกไปเลย
เฮ้ยมันอยู่บนหัว
บอกแล้วอยู่นี่
ตัวนี้ตัวเดียวพี่ตายแล้ว
เชี่ยลูกสองสามนัดไม่ไม่อย่างไรเหี้ย หึ อะไรนะ
I need attachments.
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่แล้วคนมันนิ่งจังอะไปไหนหมดอะ
หน้าพี่น่ะหน้าพี่เนี่ยตัวนึง
ที่เบอร์อะไรอะมัน สอง
เบอร์สอง
เฮ้ย
จะเล่นไหนกันนะจะได้ไปหาใต้เท้าเนี่ย
ได้ยินเสียงหน้าผม
เนี่ยนะอืมได้เหรอ พี่ดักอย่างเงี้ย
ตรงไหนในห้อง
ในห้องอะไรเนี่ย
ข้างล่างก็มีนะพี่ เราต้องคนเหลือเยอะ เออมันยิงเรียบด้วย
ห้อง control ตัวนึง
ลาด
สวย
ลาด ลาดหมดอ่ะ เฮ้ยหน้าผมขึ้นมาแล้วว่ะ ใช่ว่ะได้ยินเหมือนได้ยิน
ขึ้นเหรอ บ้า
เฮ้ยชั้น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 ลิฟต์ชั้นลิฟต์ชั้นลิฟต์ชั้นลิฟต์
ดักให้อยู่
ลิฟต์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 ที่ไม่ดูลิฟต์ไหม
ได้ได้ได้
เอาลิฟต์
สวย
ล่าง
ต้องไหนน็อกอะ
ลิฟต์ลิฟต์
ล่าง
ตรงตรงข้างล่างพี่
Watch out!
ข้างล่าง
Watch out!
ห้อง control น็อกไปกี่ตัวแล้ว
ลิฟต์ เฮ้ยชั้นล่างมันเหมือนจะขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
ระวังนะ
ซองดักนอน เฮ้ย รอบหนึ่งล่าง เมื่อกี้มาเมื่อกี้มา
เชื่อมันมันจะขึ้นข้างบนที่ผ่านเลย
พี่จอยตรงไหนพี่ใหม่เมื่อกี้ขึ้นลิฟต์แล้วพี่
อืม ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นดูอยู่
ไปยาว
ลูกซองกูมีอยู่ห้านัดไอ้เหี้ย
เอามีกระสุนแม่
ไม่ลืมน้องกู stream อยู่
เพื่อตีผมเป็นสองตัว
ใช่ใช่ได้ยินแล้ว
มันไม่กล้าขึ้นนะพี่ บักกี้ขึ้นนี่บักกี้ครับ
Watch out!
มันวนอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ไหมครับ
เฮ้ยนายนายยิงมันอยู่ตรงไหนอ่ะห้อง control ปะ
ห้อง control ตัวนึง
ผมขึ้นแล้วมันไหว
ยิงหลังได้นะนายอ้อมอ้อมหลังไกลๆโอเค
จะเอาตัวบักกี้ให้
มีเท่าไหร่ใน wallet ดูด้วย
กี้จอด
เดี๋ยวของเข้ามาส่ง
จอดไหน จอด
ชั้นล่างตัวหนึ่งนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่มันยิงพี่อยู่
ห้อง control นี่ไงเนี่ยยังอยู่ไหม
มันจะอยู่ปะ
ทำไมพี่เดินผิดปะ ในห้องห้องโทนอยู่พี่
ห้อง control ออกท้ายไปแล้ว
มันรอก่อน
นี่เนี่ย
Watch out!
แม่งไม่มีเน็ตเล่นเลยวะ
ได้ลิฟต์มันจะขึ้นนะพี่ลิฟต์ซ้ายขึ้นกับลิฟต์ขวา
ไม่มัน ไม่
พี่ขึ้นกด อะ
Watch out!
ขวาขวาพี่คนแต่พี่อ้อมยิงห้อง control ให้ปั๊ม
อยู่หน้าผมเนี่ย
เฮ้ยเว้นเออเล่นคนเดียว
ข้างบนเลยข้างบน เลยข้างล่าง
ลงลงช่วยพี่ อยู่ไหน
ชั้นล่างไงล่างสุด
แป๊บนึงแป๊บนึงมาละ
สองตัวนะ มันจะปาเน็ตชิบหายละ สองตัวนะข้างล่าง
ไหนพี่
ไม่ไหวรอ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 
ทำไมมันจะขึ้นหาพี่เลยวะไอ้เชี่ยสามตัวเลย
ลงมาแล้ว รออยู่พี่รออยู่ ลงมาลงมามันกำเนิดนะผม
มันง้างเน็ตนะน้องนาย
เดินเล่นเน็ตใช่ใช่ใช่ เดินลบ ผมลบเนี่ยจ้ะ ทำเนินใส่มาผมมีดีบีเจอกำเนิดอะไรพี่กำเนิดผมรู้จุดอะ ขวาขวาขวา
พี่ไม้มา
ขวาแล้วนับหนึ่ง เจ็บมากขวาเจ็บมาก
มาเลย
อุ้ยโหโดนเน็ต
ขวาเจ็บมากอยู่นี่เลย
Watch out!
น้องกูก็เจ็บ
ขวาเจ็บมาก
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งพี่ไม้
ขวาน็อกน็อกหนึ่ง
สวยนี่
เดินเดินเดินซ้ายมือ เฮ้ยสองตัวโอ้โหกูโดนเน็ตอีกแล้ว
ซ้าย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  ซ้ายไป
ลูกซอง
Help!
สวย
กูเอาพี่กูมาเป็นแทงโอ้เศร้าอ่ะ
ไม่เป็นไรเล่นไปเลย
ขอโทษนะพี่ให้เป็นแทงเลยวะ
กูเห็นแล้วดีเบตอะ
Thank you.
ใจเย็นเว้นใจเย็น ใจเย็น ปล่อยมันเจริญเติบโตเว้นใจเย็นเย็น ข้างหน้าผมตัวหนึ่ง
Watch out!
ตามนะรอมาทำยาให้เถอะ
คนนะ
ตามไม่ทันด้วย
น็อกพี่น็ อก
Watch out!
สวย
ตรงนี้น็อก
อยู่ข้าง
เฮ้ย
ผมมันเนี่ยปิดเฮ้ยขวามีพี่
หน้าพี่ตัว
ขวามีคน
ตัวนี้บอด
หน้าพี่เลย ไอตัวที่ผมน็อกไว้เหมือนมีที่ชุบอะพี่ เงียบ
โอเค เชี่ยกูมัวโคบคนอื่นไอ้สัตว์กูไม่ได้คิวกับเขาเลย
ขอพันยาวมึง
เฮ้ยไม่โดนเลย เฮ้ยหน้าผมมาแล้ว
หยุด
โอเคโอเค
ทำนึงไหน
น้อง
เดินอยู่
มาแล้ว
นายอยู่ไหน
เดินขึ้นไปแล้ว ตรงนี้ พี่
Watch out!
หลังนี้ เดินหนี
เราก่อนเห็นละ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 
บอด
ไฟบอร์ดโอเคเว้นหมด
อีกตัวตัวตัวนั้นยังไม่ไหลตายนะพี่เอ้าไหลตายไปแล้ว
โอเคสวย
พี่ขึ้นตรงผมไปบอดได้ปะ เฮ้ยบนหลังคาบนหลังคามี ขวามีพี่ขวามี
หาแล้ว
นี่ก่อนพี่
Vehicle is smoking!
นี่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 
โอ้ยกูแตก
เฮ้ยหายแล้ว
โอ้กูโดนถีบ กูโดนถีบ จะไหม
รถมา
ที่ผ่านแล้วน้องนายจะไหมไม่อยู่ เฮ้ย
ผมรอพี่รอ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  พี่เน็ตมานะพี่เน็ตมานะ
โว้ยเอ้ยเฮียโทรศัพท์กูอีกละ
เฮ้ยมีตัวมา
มันมีมาแล้วพี่ ข้างล่างพี่
เล่นไปเล่นไปเฮีย หมดแล้วเซเว่นเมื่อกี้
ขึ้นมาเลย
อุ้ย
โทรศัพท์ทั้งสามสี่เครื่องไม่ใช้แล้ว
พันยาแป๊บนึงนะน้องนาย
อยู่ไหนอ่ะเหลือตรงไหนบ้างอ่ะ
รอบเลยรอบเลย
มันขึ้นชั้นล่างพี่
พี่ครบตรงไหนได้บ้างอ่ะบทลงบทได้ปะ
ได้พี่ลงได้ ตัวไอตัวชั้นล่างอยู่ไหนพี่เบน
ห้องน้ำห้องน้ำ
ได้ยินปะ
Watch out! Help!
โอ้โหชุบตัวเองเดี๋ยวชุบตัวเองเดี๋ยวชุบตัวเอง
เซเว่นใช่
เอ้ยเฮียตัวไก่นี่มันจริงๆเลยวะ อย่ามันอยู่ตรงเนี้ยน้องนายเล่นเน็ตได้นะ
ไม่เห็นละ น็อก หลังห้องน้ำน็อก
มีสองตัวอีกตัวนึง
เฮ้ยมันโดนสองฝั่ง
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
โอ้มึงก็หลายทางเกินไอ้ส้นตีน
เล่นไปเล่นไปเล่นไปชุบได้ปะเดี๋ยวครบให้ บิงโอ้โหแต่ละคน
พี่ไม่มาพี่ไม่มา มันขับรถออก
โดนสไนสองฝั่งเลยอะมันเล่นบาเลตกันสองตี้เลย
มันไปชุบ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 
มันคนละตี้อืม
Thank you.
ผมยิงไม่ได้ว่ะเชี่ยแม่ง ไปแล้วครับพี่แต่ละ
มันอยู่บ้านเนี้ย
บ้านไหน
ปล่อยมันพี่เฮ้ยสโมคใครอะพี่เป็น
มันมีสองตัวเนี่ยตรงเนี้ย
สโมกมันสโมกมัน น็อกไปแล้วน็อกไปหนึ่ง
น้องนายก็ปาระเบิดใส่ไปหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ผมใส่ไฟฮะ ใช่ผมผมปิดฟิวไว้ให้ตัว อยู่ไหนพี่ไม่
บ้านเล็กบ้านเล็ก
บ้านที่พี่มากันนะ
Watch out!
เชื่อมันชุบมามันลงมาหากูแน่เลย
Help!
หาแล้วพี่กู
เฮ้ย
นี่ไงจริงด้วยไอ้เชี่ยหลังลงแล้วนะ
คุณอยู่ตรงไหนของสังคมวะเนี่ย
ผมโดนใครยิงไม่รู้อ่ะ
ระวังบาเล่ข้างหลังนะน้องฝั่งนู้น
เจ็บอ่ะ
อ๋อ
หลังคานี้ตัวหนึ่ง
หลังโบสถ์มีตัวลงแล้วนะ
บ้านเล็กพี่บ้านเล็กยังอยู่นะ มันอยากเนใส่อ่ะพี่ลอง ปึ๊บ ปึ๊บ
โบดมีตัวหนึ่งอ่ะพี่ใหม่
อืมมันลงมาใหม่ไอ้ตัวนั้นไปจุบ ที่ที่เก่าที่พี่ยังน็อกอ่ะ
ไอ้บาเล่เนี่ยแม่งหมักไส้จังวะเฮ้ยตรงไหนน่ะ
ใช่ยิงผมอยู่นั่นแหละป๊บแปะป๊บแปะป๊บแปะ
อ๋อหัวขาวตรงนี้
เนตเนตเนต
เพื่อน stream มันนะ
แปะแปะ
stream stream หัวขาวนู่นเลยอะตรงนั้น
ก็ลองมาดู
มีใกล้ๆอยู่นะพี่ รถมาแล้ว แต่โผล่ไม่ได้โผล่ตาย
รถมานี่ จะเอา
โผล่ตายแน่ๆเลยมันล็อกอยู่
อืม เฮ้ยมันมีคนเคาะ นะ
เฮ้ย
อยู่ในพุ่มเหรอวะ
แล้ว
นอนอยู่ใกล้ๆเลย
หลังนี้หลังนี้
เฮ้ยไม่ใช่นอนนี่หว่าโอ้โหกู กล่องกู
หลังคอนมีนะพี่หลังคอน
Marked a location.
มันยิงไม่โดนว่าตัวนั้นมันบักเนินหรืออะไร
ว่าสามชั้นก็มี ล็อก
สวย
สามชั้นก็มี
หมวกขาวตรงเนี้ย
Watch out!
เฮ้ยโอเน็ตหลุดมือ เฮ้ยหลัง ใครยิงวะเนี่ย บ้านยังอยู่เหรอพี่
Watch out!
เฮ้ยใครบินมา
มีคนมีมา
ไม่กลัวว่าซื้อมา
อุ้ย
ระวังระวัง
โอ้โดนใครล็อกไม่รู้อะ ชุบเพื่อนมัน สามชั้นโอ้สามชั้นยิงฟรีเลย
ระวังตัว airdrop กัน
แหมหลบทัน
ไอตัวไอ้นั่นบักเด็ด
เออสวย
นั่นน่ะ
อุ้ย
ว่าละ
กูยิงไปบักเนินมันยิงกูเม็ดเดียวหาย เริ่มแล้วหัวกูเริ่มอุ่นแล้ว เริ่มแล้ว
นี่หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวแล้วก็นี่อีกหนึ่ง
Marked a location.
ตัว
Watch out!
โอเคฮะ
Thank you.
เดี๋ยวกูใช้สูตรปลาสโมกเดี๋ยวกูลงไปนอนยิงแม่งเลย เริ่มเริ่มฉุนมัวใครอะ
มันสมองมาพี่
โอเค
จะมาหาเรา มาแล้ว สวยพี่
ไม่ต้องเล่นเลยกูลงไปลาก โอ้โหนู่นก็ยิงจังเลย
บ้านเล็กอยู่หลังคา
Watch out!
ตรงนี้
Help!
เฮ้ย
อุ้ย ไอตัวบาเลตนี่มันอยู่ไหนอ่ะพี่
หลังคาหลังคา
โคตรหมั่นไส้อ่ะจริง
ไม่โคตรรำคาญแล้วผมรำคาญมันเลยอ่ะ
อืม
มาถึงแตกโชว์เลยน็อกไม่พักผมอะ
มาแล้วพี่
Thank you.
ลงบนหลังคาเรา
อยู่บนหน้าเรา
ลงมาลงมา
ใช่ใช่ผมดึงยาพี่เล่นใช่ไหม ต่อแล้วพี่ต่อลงล่าง ทำไม่ตรง
อืมไม่ต้องเล่นใช่
ตัวนี้ตาย
โอเคที่เดียวกัน โอเคอยู่บ้าน
Marked a location.
ไม่ชัวร์ว่าหลังไหนเมื่อกี้ขึ้นรูปตีน
ใช่พี่
อ๋อหลังนู้นหลังน้องนาย
อืม
ใช่พี่ กำเนิด ก็จะน็อก
เล่นเป็นเปล่าเนี่ย ข้างบ้าน
Watch out!
ใช่พี่
สวย
ใช่นี่ไหม ไม่ใช่นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ทนายนี่หรือมันเล่นจนลูกหมดปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละชื่อ
คนคน หัว
Watch out!
บ้านผม ซ้าย อุ้ยเจ็บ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  สวยพี่
เล่นอย่างงี้
ตกใจเบิดเลย บินขึ้นมาข้างบนแล้วพี่ใช่ปะ เห็นแบบ
วิ่งอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งไง จับได้น้องนายยิงตรงมือหน่อยน้องนายหน้าพี่ยิงให้หน่อย
เฮ้ยมันวับเลยพี่ โอ้โห
อ๋อน็อก
ผมก็ว่าอะไรโอ้โหพี่โคตรสุดยอดอะ
บ้านนี้มีนะ
Watch out!
อยู่ข้างบนแล้วพี่
ใช่ใช่
อ่าเท้าขึ้น นั่งอยู่ เฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริง
เฮ้ยมันไม่น็อกวะ โอ้โห
เอ้ยมัน ผมยิงไม่โดนเลยอะพี่มันเจ็บแล้วเอามัน
โอ้โห
สวย
ยิงมันไม่น็อกว่ะโทษเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่ หยอดละ
บนเขายิงกันลืมเลยว่ะ
อ่ะคงมีเพื่อนแล้วล่าสุด
เนี่ยเราพับจอไม่เป็นกำลังใจให้น้องเลยเฮ้ยใครอะ
ไม่ ต้องกดปุ่มด้วยให้มันขึ้นสีฟ้า เออกด
เหยียบคอหักหมดอะพวกเนี้ย
ขึ้นสีฟ้าอ่ะ ก็ได้โอ้โหสี่สิบเก้าอยู่ได้ทั้งวันนะ อะไร
<laughs> โคตรเกลียด
มีอีกเหรอเว้น
อืมมันยิงอยู่เมื่อกี้หาตัวอยู่ นี่ไง
โดนนะนะ
ยังมีอีกวัดยังไง
เฮ้ย เวอร์จัด ตัวโคตรเวอร์อะพี่
มีข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะ อยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้มันยิงอยู่ อ๋อ
ไม่ไงพี่
ให้กลับได้เหรอ
ตกอ่ะ
ตามที่เด็กมาเจอ
งั้นกูไม่ต้องเอาไฮไลท์ยิงกูเอาไฮไลท์ดูดคนเนี่ยแหละ
อืม
อีกสามตัวอ่ะ นอนทำอะไรอ่ะ
เนี่ยน่า
ควันขึ้นเลยหุ่นกู
เหลือสองตัว
อยู่ไหนวะ เก่งไม่กลัวกูกลัวงูเนี่ยแหละ
Our vehicle is smoking. Help!
โอ้ยโอ้โห
อ่าเรียบร้อย
โอ้กูเจออะไรที่ไม่น่าเจอยิงไม่นัก